ในแดนป่ารัฐกะเหรี่ยงทางทิศตะวันตกของแม่น้ำคงป่าสาละวิน ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เล่าขานสืบต่อกันมานานนับร้อยปีของทหารพม่าและชาวกะเหรี่ยงพื้นเมืองที่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของอสูรร้ายในดงดำตนนั้น เรื่องราวนั้นมีอยู่ว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหก กองลาดตระเวนส่วนหน้าของกองทัพพม่าซึ่งพากันเดินทางไปยังแม่น้ำคงเพื่อข้ามไปโจมตีดินแดนแคว้นล้านนาของไทย วันหนึ่งขณะที่มาหยุดทัพเพื่อให้กำลังพลได้พักผ่อนหลังจากที่เดินทางไกลมาจนเหนื่อยอ่อนท่ามกลางขุนเขาภูดอย บริเวณที่หยุดพักนั้นชาวกะเหรี่ยงพื้นเมืองเรียกกันว่าดงดำ เป็นหุบเขามีต้นไม้นานาพันธุ์สูงใหญ่ขึ้นปกคลุมอยู่แวดล้อมด้วยภูเขาสูงและหินที่หน้าผาบนหุบเขาเมื่อแลไปจะเห็นเป็นสีดำทึบทะมึน หุบเขาดงดำเป็นหุบเขาอาถรรพ์กะเหรี่ยงพื้นเมืองแถวนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะรู้ว่าเป็นที่สิงสู่อยู่อาศัยของภูตผีที่ดุร้าย บรรดาเหล่าพรานไพรและคนที่เข้าไปค้างคืนเคยได้เห็นผีอสูรตนหนึ่ง ปรากฏกายเดินวนเวียนไปมาอยู่ในหุบเขาดงดำยามดึกสงัดเสมอเสมอ รูปร่างของมันแค่เห็นไกลๆก็ยังน่ากลัว เสียงร้องคำรามของมันก็น่ากลัว เป็นภาพเป็นเสียงที่ทำให้ขวัญหายกลัวจนหัวใจแทบจะหยุดเต้น แต่ทหารพม่าเหล่านั้นไม่เคยรู้เรื่องราวอาถรรพ์แห่งหุบเขาดงดำนี้เมื่อตั้งค่ายพักแรมแล้ว จึงได้พบกับเหตุการณ์ลี้ลับและความตายอันน่าสยองขวัญต้องสูญเสียกำลังพลไปหลายสิบนาย คืนนั้นเป็นคืนแรมยะเยือกเย็น ขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ในกระโจมที่พักได้ยินเสียงประหลาดเป็นเสียงกรีดร้องเล็กแหลมโหยหวนดังแว่วมาในความมืดทางหน้าผาสีดำที่ทะมึนอยู่ใต้แสงเดือนแรมและหมู่ดาวเสียงนั้นดังขึ้นดังขึ้นเป็นเสียงสยองสั่นประสาททหารยามข้างกองไฟพากันตีเกราะเคาะไม้กูตะโกนเตือนภัยให้ทุกคนที่หลับไหลต่างรู้สึกตัว นายกองหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนคว้าหอกยาวได้ก็เพ่นโผนออกจากกระโจมเห็นทหารมากมายวิ่งกันพล่านส่งเสียงร้องด้วยความตกใจกลัวหลายคนเอามือปิดป้องหูหลายคนชี้ไปทางหน้าผาสีดำ ผีอสูร ผีอสูร ทหารพากันตะโกนร้องอย่างขวัญเสียนายกองใหญ่เหลียวไปมองคุณพระช่วยเขาได้เห็นภาพที่ประหลาดที่สุดในชีวิตที่ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน เหนือป่าทางหน้าผาดำท่ามกลางแสงสลัวของเดือนแรมนั้นผีอสูรรูปร่างสูงใหญ่ปานยักษ์กำลังเคลื่อนไหวอยู่ดวงตาแดงจ้าสองดวงของมันเป็นประกายวับวับ ใบหน้าของมันใหญ่โตร่างกายก็ใหญ่โตแต่แลเห็นไม่ชัดเพราะเป็นคืนแรม มันกำลังยืนโยกตัวและส่งเสียงคำรามเรียกขวัญเสียงของมันมีพลังมากทหารหลายคนทรุดลงกองกับพื้นเอามือปิดหูดิ้นทุรนทุรายบางคนก็แน่นิ่งสิ้นสติไปแล้วก็มีนายกองพม่าผู้เคยมีประสบการณ์อยู่ในดงดอยมาแล้วหลายหนตะโกนบอกทหารของตนว่า อุดหูไว้อุดหูไว้ ทหารหลายคนได้สติ วิ่งกลับเข้าไปหยิบปืนบรรจุกระสุนดินดำประทับเล็งยิงไปยังภาพร้ายที่เห็นวูบไหวอยู่ในหุบเขาเสียงปืนนับสิบสิบกระบอกดังก้องไปในความมืด แต่ กระสุนปืนและเสียงปืนไม่อาจจะหยุดยั้งมันได้มันยังคงกรีดร้องและก้าวเดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเสียงไม้ในป่าหักแหลกโครมครามทหารมากมายแตกตื่นวิ่งหนีเอาตัวรอดนายกองใหญ่ใจสั่นระทึกเคยทำศึกสงครามกับข้าศึกศัตรูมามากมายเคยดวลมีดดวลหอกประชิดตัวแทบเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยอกสั่นขวัญผวาเท่ากับการได้ประจันหน้ากับภูตผีอสูรตนนี้เลย เมื่อได้สติก็ร้องเรียกหาเพื่อนทหารที่มีอาคมเวทมนต์ให้รีบมาปัดเป่าช่วยเหลือ ทำไงดีผีอสูรร้ายนั่น พอจะขับไล่มันได้ไหมเร็วเข้ามันใกล้เข้ามาแล้ว ทหารหมออาคมประจำกองซึ่งก็กำลังตื่นตระหนกเช่นกันรีบนั่งลงข้างกองไฟรวบรวมสติให้ตั้งมั่นแล้วร่ายมนต์อาคมทันที เขาเอาวัวธนูสารซึ่งทาด้วยรักสีดำออกมาจากย่ามเสกเป่ามนต์ลงไปสามครั้งแล้วทันทีทันใดนั้นทุกๆคนที่รุมดูอยู่ก็เห็นวัวธนูสารพุ่งวูบออกไป กลายเป็นวัวสีดำทะมึนเขาโง้งสูงใหญ่โลดแล่นเข้าสกัดกั้นผีอสูรที่กำลังย่างสามขุมเข้ามา ผีอสูรแห่งดงดำกับวัวธนูห้ำหั่นกันอย่างดุร้ายวัวธนูขวิดกระแทกชนหลายครั้งอย่างรุนแรงจนผีอสูรส่วนเสแซดไปแต่ครั้นพอตั้งตัวได้มันก็บันดาลร่างให้สูงใหญ่ส่งเสียงกรีดตวาดก้องเอามือจับเขาทั้งสองข้างของวัวธนูดำ เวียงหมุนไปรอบๆแล้วยกทุ่มอย่างสุดแรงเกิด เสียงร่างของวัวธนูอาคมกระแทกกับผืนป่าดังสะเทือนเลื่อนลั่นวัวธนูร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายอยู่เบื้องหน้า ผีอสูรก้าวตามเข้าประชิดยกเท้ากระทืบกระทืบกระทืบจนวัวธนูแน่นิ่งหายวับไปกับตา นายกองและเหล่าทหารพากันร้องด้วยความตื่นตระหนกขึ้นสุดเสียง วัวธนูแพ้มันแล้ว สู้มันไม่ได้แล้วแย่แล้ว ผีอสูรที่น่าสะพรึงกลัวตนนั้นก้าวย่างเข้ามาด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว หมออาคมผุดลุกขึ้นตัวสั่นเทิมหน้าซีดขาวถอยหลังกรุดกรูดตาเบิกโพลงลนลานอุทานขึ้นว่า ข้าสู้มันไม่ได้ข้าสู้มันไม่ได้ทหารที่เหลืออยู่ต่างตกใจสุดขีดวิ่งหนีเอาตัวรอดกระจัดกระจายไปทันที ในขณะที่ผีอสูรแห่งดงดำกระทืบเท้ากรีดร้องคำรามยาวนานทั้งนายกองและทุกๆคนที่ยังอยู่ทรุดหวบลงกับพื้นสิ้นสติลงในบัดดลเสียงสยองของอสูรร้ายดูดดึงวิญญาณของทหารที่สิ้นสติมากมายให้สิ้นใจตายนอนเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณ ทุกศพหน้าซีดขาวร่างกายก็ซีดขาวคล้ายไม่มีเลือดอยู่เลยถูกดูดหายไปทั้งสิ้น กองลาดตระเวนส่วนหน้าที่รอดชีวิตต่างพากันไปรายงานเรื่องราวลึกลับสยองขวัญนนี้ให้กับแม่ทัพใหญ่ซึ่งกำลังยกทัพหลายพันนายติดตามมาทางด้านนี้ได้รับทราบ แม่ทัพประหลาดใจส่งทหารม้าเร็วหลายนายรีบรุดไปยังหุบเขาดงดำแดนป่ากะเหรี่ยงอันเป็นจุดเกิดเหตุทันที แล้วหน่วยม้าเร็วก็กลับมารายงานตรงกันว่าเห็นศพทหารกองลาดตระเวนส่วนหน้าหลายสิบคนรวมทั้งนายกองด้วย นอนตายอยู่ระเกะระกะไม่มีร่องรอยบาดแผลถูกทำร้าย ร่างกายของพวกเขาซีดขาวดวงตาเบิกโพลงแสดงถึงความตกใจอย่างสุดขีดเหมือนกันทั้งหมด แม่ทัพใหญ่จึงสั่งให้หยุดทัพไม่เคลื่อนมุ่งหน้าต่อไปเพราะเกรงพิษภัยลึกลับของอสูรแห่งดงดำตนนั้น ให้หมออาคมที่มาในกองทัพหลายคน เดินทางไปยังหุบเขาดงดำเพื่อสยบกำราบผีอสูร แต่แล้วทหารซึ่งมีเวทมนต์อาคมนับสิบคนก็พากันสูญหายไปหมดสิ้นไม่มีผู้ใดรอดชีวิตกลับคืนมาอีกเลย ด้วยเหตุนี้การเคลื่อนทัพด้านนี้จึงจำต้องหยุดยั้งลงชั่วคราว แล้วส่งทหารอีกจำนวนหนึ่งกลับไปยังเมืองหลวงตามหมอผีที่เก่งที่สุดในเมือง ให้มาช่วยแก้ไขสถานการณ์ร้ายนั้นโดยเร็วไว เมื่อหมออาคมขลังแห่งเมืองอังวะรีบรุดมาถึงหุบเขาดงดำอันเป็นถิ่นสิงอาศัยของผีอสูรก็รีบทำพิธีสะกดด้วยเวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของตน ทหารที่เห็นเหตุการณ์เล่ากันว่า ผีอสูรตนนั้นดุร้ายมีฤทธิ์มาก หมออาคมแห่งเมืองอังวะต่อสู้กับมันอยู่นานจนใกล้รุ่งใช้ทั้งควายธนูวัวธนูหุ่นพยนต์หลายประการจึงสามารถปราบมันได้เป็นผลสำเร็จ สะกดดวงวิญญาณอาถรรพ์ของมันไว้ ในถ้ำณหุบเขาดงดำแห่งนั้น เมื่อสิ้นผีอสูรตนนั้นแล้วกองทัพใหญ่ของพระเจ้ามังระชินบูชินกษัตริย์พม่าก็เดินทางผ่านดงดำแห่งนั้นได้ข้ามแม่น้ำสาละวินไป โจมตีเมืองยวมมุ่งหน้าไปตีเชียงใหม่แล้วยึดแคว้นลานนาไทยได้ทั้งหมดทั้งสิ้นยึดปกครองอยู่นานสิบเอ็ดปี ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสามร้อยหก จนถึง สองพันสามร้อยสิบเจ็ด จึงได้ถูกขับไล่ออกไป เหตุการณ์ตำนานผีอสูรแห่งดงดำรัฐกะเหรี่ยงถูกเล่าขานมานานนมจนกระทั่งอีกร้อยปีเศษต่อมา วันหนึ่งในช่วงปลายเดือนสี่สร้างอุ่นเปิงนายฮ้อยหนุ่ม ได้นำกองวัวต่างบรรทุกเกลือจากเชียงใหม่ไปส่งยังท่าเรือริมฝั่งแม่น้ำคงแล้วหยุดกองวัวต่างให้พักแรมที่หมู่บ้านขนเกลือจำนวนมากใส่กระสอบลงเรือข้ามฟากไปยังรัฐกะเหรี่ยงฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโดยมีลูกหาบเดินเท้าจำนวนมากมารับช่วงขนสินค้าเกลือซึ่งเป็นของหายากยิ่งประดุจทองคำไปส่งยังจุดหมายปลายทาง เป็นการสิ้นสุดการส่งสินค้าเกลือในเที่ยวนั้น แต่ภารกิจของซางอุ่นเปิงยังไม่เสร็จสิ้นเขาให้ตาอินตะและลูกน้องที่เหลืออยู่นำกองวัวต่างกลับไปก่อน ส่วนตัวเขากับจายโพ พร้อมด้วยคนนำทางพื้นเมืองได้ข้ามฝั่งแม่น้ำคงไปยังเมืองผาปูนเมืองหลวงของรัฐกะเหรี่ยงเพื่อติดต่อการค้าขาย เส้นทางไปยังผาปูนต้องผ่านป่าดิบดงดำหุบเขาลี้ลับอันเป็นตำนานผีอสูรโบราณกาลตนนั้น บ่ายวันหนึ่ง ขณะเดินทาง ซางอุนเปิงได้แลเห็นชาวกะเหรี่ยงบ้านป่าหลายสิบคนกำลังพากันอพยพคล้ายจะหลบหนีภัยบางประการสวนทางมาอย่างรีบเร่งและหวาดกลัว เมื่อสวนทางกันชาวบ้านเหล่านั้นได้เล่าเรื่องราวให้ซางอุนเปิงทราบว่า พวกเขาเป็นชาวบ้านใกล้หุบเขาดงดำแต่ก่อนเคยอาศัยอยู่ด้วยความสงบสุขเรื่อยมา ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆเกิดขึ้นแต่เมื่อเจ็ดวันมานี้ ได้มีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดนั่นคือมีผีอสูรตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นในป่าหุบเขา ผีอสูรกรีดร้องส่งเสียงสยองขวัญดังโหยหวนในยามค่ำคืน และเดินวนเวียนไปมาด้วยท่าทางที่น่าสะพรึงกลัว หมอผีประจำหมู่บ้านเข้าทรงเสี่ยงทายก็ได้รู้ว่ามันเป็นผีอสูรในตำนานเมื่อร้อยหกสิบปีเศษที่ผ่านมา บัดนี้มันคืนชีพเพราะอาคมสะกดของหมออาคมชาวพม่าได้เสื่อมคลายพลังลงไปแล้ว ตำนานผีอสูรแห่งหุบเขาดงดำกลายเป็นเสมือนฝันร้ายที่เป็นจริงขึ้นมาอีกครั้งด้วยความหวาดกลัวชาวบ้านจึงต่างพากันอพยพหลบหนี นายฮ้อยอย่าไปเลย หากไปทางนั้นคืนนี้พวกท่านทั้งสามคนจะต้องได้เจอกับผีอสูรตนนั้นแน่นอน ไปทางอื่นเถอะ อย่าไปทางนี้เลยชาวบ้านป่าหมู่นั้นพากันพูดตักเตือนด้วยความปรารถนาดีสร้างอุ่นเปิงครั้นได้ฟังก็ย้อนถามพวกเขาว่า พี่น้องทั้งหลาย และพวกท่านล่ะจะพากันไปที่ใดหนอ พวกเราจะไปอยู่ในที่ไกลๆจากหุบเขาดงดำแห่งนี้ พวกเขากลัวผีอสูร พูดบอกดังนั้นแล้วก็พากันรีบเร่งเดินทางจากไป คนนำทางชาวกะเหรี่ยงมีท่าทีเกรงกลัวต่อข่าวนั้นพูดขึ้นว่า นายฮ้อยทางไปผาปูนยังมีอีกทางหนึ่งอ้อมหน่อยแต่ก็ปลอดภัยกว่า เขาไปทางนั้นกันเถอะอย่าไปทางนี้เลยเขากลัวผีอสูร ชาวบ้านหมู่นั้นต้องพูดจริงมันต้องมีจริงๆไม่งั้นคงจะไม่ยอมทิ้งหมู่บ้านไป จอคองอย่ากลัวเลยไปทางนี้แหละเร็วดีไม่เสียเวลามาก ข้าคิดว่าผีอสูรตนนั้นมันคงไม่เห็นเราหรอกมันคงคิดว่าชาวบ้านอพยพหนีไปหมดไม่มีใครเหลืออยู่แล้วมันก็จะไม่ออกมาทำร้ายเรา สร้างอุ่นเปิงปลอบและเกลี้ยกล่อมให้หนุ่มกะเหรี่ยงจอของพานำทางต่อไป ซึ่งจอของก็ยอมตกลง แม้จะมีท่าทียังกลัวกลัวกล้ากล้าแต่ก็อดทนเดินทางกันต่อไปจนถึงหมู่บ้านร้างแห่งนั้นในตอนเย็น หมู่บ้านร้างสงบสงัด ไม่มีผู้คนเหลืออยู่เลยสักคนเดียว เงียบราวกับป่าช้าชัด มีแต่เสียงเรไรร้องดังมาจากหมู่แมกไม้ที่แวดล้อมอยู่รอบด้าน เสียงเรไรป่า ร้องดังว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 ัง ฟังฟังไปก็เกิดความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างวังเวงและน่ากลัวสร้างอุ่นเปิงขึ้นไปบนเรือนหลังหนึ่งรีบอาบน้ำหุงข้าวกินกันก่อนจะมืดค่ำ พอกินแล้วก็ลงมายังพื้นดินลานบ้านนำหลักมนต์อาคมไปอธิษฐานตอกกันภัยไว้รอบบ้านทั้งสี่ทิศขนฟืนใต้ถุนบ้านออกมาก่อกองจุดไฟให้ลุกโพลงขึ้นทันที เมื่อตะวันตกดินก็นั่งอยู่ข้างกองไฟในขณะที่จายโพและจอคองต่างพากันรีบพักนอนบนเรือนด้วยความอ่อนเพลีย นายฮ้อยหนุ่มนั่งนิ่ง เจริญพระพุทธมนต์และแผ่ความเมตตาไปทั่วทุกทิศเหล่าเทพพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีตลอดจนสรรพสัตว์ในพงไพรทั้งหลายเอ่ย หมู่ใดที่มีความสุขก็ขอให้จงมีสุขมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ว่าหากสัตว์เหล่าใดประสบทุกข์ก็ขอให้จงพ้นจากความทุกข์โดยเร็วพลันเทิน ประมาณสองทุ่มชายหนุ่มก็กลับขึ้นเรือนนอนภาวนาพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาอยู่ครู่หนึ่งก็หลับไปทันที มารู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ดึกดื่นแล้วเพราะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนบาดจิตบาดใจดังแว่วมาใจโผและจอของก็สะดุ้งตื่นต่างก็ร้องอุทาน นายฮ้อยต้องเป็นเสียงผีอสูรตนนั้น นิ่งไว้ใจโพจอคอง พวกแกอย่ากลัวอยู่ในเรือนหลังนี้ปลอดภัยไม่มีภูตผีตนใดเข้ามาทำร้ายได้หรอก พูดแล้วสร้างอุ่นเปิงก็ลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างบ้านมองออกไปยังแนวป่าที่สลัวเลือนลางอยู่ใต้แสงจันทร์ยามดึก ผีอสูรรูปร่างสูงใหญ่ดำทะมึนตาแดงเหมือนแสงไฟตนนั้นกำลังก้าวเดินตรงเข้ามายังหมู่บ้านเสียงมันร้องดังขึ้นเรื่อยๆสร้างอุ่นเปิงให้จ่ายโพฉีกหมอนเก่าใบหนึ่งแกะนุ่นออกมากำใหญ่เมื่อได้มาแล้วก็บริกรรมเป่ามนลงไปยื่นกลับคืนให้พร้อมกับพูดว่า เอาอุดหูไว้จะกันอาถรรพ์พลังร้ายจากเสียงของมันได้ ทั้งจายโพและจอของรีบทำตาม เอานุ่นอุดหูซึ่งก็ปรากฏว่าได้ผลเสียงสยองบาดจิตใจนั้นเบาลงในบัดดล สร้างอุ่นเปิงจ้องมองไปยังผีอสูรที่น่ากลัวซึ่งกำลังก้าวเดินข้ามยอดไม้ตรงเข้ามาชายหนุ่มคิดว่า เจ้าปีศาจอสูรเอ๋ยจงไปเถอะอย่ามาเบียดเบียนเราเลยคิดในใจแล้วก็เฝ้ามองดูมันที่กำลังตรงเข้ามาด้วยใจเต้นระทึก ผีอสูรตนนั้นเดินเข้ามาใกล้จ้องมองมายังเรือนที่สางอุ่นเปิงจ่ายโพและจอของนั่งหลบอยู่มันคงรู้และเห็นว่ามีคนพักอยู่ในเรือนหลังนี้มันส่งเสียงขับรามข่มขู่ตาแดงลุกเป็นไฟอย่างดุร้ายท่าทางของมันแสดงถึงความเหี้ยมโหดหยาบช้าอันธพาลหิวโหยกระหายเลือดมันเข้ามาในเขตหลักมนไม่ได้ แต่มันก็ไม่ล่าถอยกรีดร้องกระทืบเท้าบันดาลลมให้พัดอื้ออึงจนกิ่งไม้ใบไม้หักระเนระนาดปลิวว่อนสร้างอุ่นเปิงตะโกนร้อง เจ้าผีอสูรจงกลับไปข้าให้โอกาสเจ้า หากเจ้าไม่หยุดการคุกคามมุ่งร้ายข้าจะทำลายมนต์ของเจ้าด้วยเตโชฌานเจ้าจะต้องมอดไหม้ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ เสียงของสางอุ่นเปิงดังก้องไปในความมืดแต่ผีอสูรไม่ยอมหยุดไม่ยอมเกรงกลัวอาละวาดต่อไปคล้ายกำลังบ้าคลั่ง สางอุ่นเปิงจึงตัดสินใจหยุดผีอสูรรูปร่างใหญ่ตนนั้นเขาคิดว่าต่อไฟอาคมและพลังเตโชฌานของเขาผสมกันคงปราบมันได้ไม่ยากนำใบมะขามกำใหญ่นับร้อยร้อยใบที่เตรียมไว้มาเสกบริกรรมด้วยอาคมผสมกับพลังฌานอันกล้าแข็งของเขา แล้วขว้างออกไปยังร่างของอสูรตนนั้นในความมืดทันที ต่อไฟอาคมตัวใหญ่ลุกแดงวูบวูบเป็นดวงไฟขนาดใหญ่เท่ากับกำปั้นนับร้อยร้อยตัวพุ่งวูบวูบเข้าต่อยตีผีอสูรอย่างรุนแรงและรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ผีอสูรยืนหมุนคว้างส่วนเซปัดป้องหวีดร้องก้องต่อไฟอาคมกลุ่มใหญ่ตีต่อยที่หัวที่หน้าแล้วอีกกลุ่มใหญ่ก็ต่อยตีแขนขาจนทั่วลำตัว วูบวูบวับวาบเกิดเป็นเปลวไฟไหม้ลุกท่วมไปทั่วร่างกายผีอสูรดงดำตนนั้นไม่อาจต้านทานล้มครืนลงดิ้นรนในขณะที่ไฟอาคมก็แผดเผาแรงขึ้นแรงขึ้นจนร่างกายของมันดำเกรียมมอดไหม้ แล้วในที่สุด เสียงกรีดร้องดุร้ายโหยหวนสยองใจของมันก็ค่อยๆเงียบลง ร่างร้ายกลายเป็นควันล่องลอยสูญหายไม่มีเหลือสูญสิ้นความอาถรรพ์อันยาวนานนับร้อยร้อยปีไปในบัดดล สร้างอุ่นเปิงจ้องดูแล้วทอดถอนใจไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำกำจัดมันลงเสียได้หมู่สัตว์และหมู่มนุษย์ทั่วไปมากมายนับร้อยพันจะได้อยู่กันอย่างเป็นสุขไม่ต้องสะดุ้งผวาไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมันอีกต่อไป รุ่งเช้าวันต่อมาเขาก็เดินทางไปยังเมืองผาปูนติดต่อทำธุระเรื่องการค้าเสร็จแล้วก็แวะไปกราบนมัสการพระธาตุเจดีย์ผาปูนทำบุญสังฆทานอุทิศ ให้แก่ดวงวิญญาณผีอสูรแห่งดงดำตนนั้น กรวดน้ำให้มันขออโหสิกรรม แล้วชวนจายโพกับจอคอง เดินทางข้ามแม่น้ำคงกลับคืนสู่เขตประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ และนับตั้งแต่นั้น ผีอสูรดงดำรัฐกะเหรี่ยงแห่งนั้นก็สูญหายไม่มีปรากฏกายมาทำร้ายผู้คนอีก เรื่องสยองขวัญของผีอสูรในดงดำจึงกลายเป็นเพียงตำนานอีกครั้ง ชาวบ้านในรัฐกะเหรี่ยงบริเวณนั้นจึงต่างพากันดำเนินชีวิตด้วยความผาสุกเรื่อย มา